อีกหนึ่งปัญหาโลกแตกของคนลดน้ำหนักคือไม่รู้จะกินอะไรให้ผอมนี่เลยเมนูนี้เลยจ้ะบรอกโคลีผัดเห็ดชิตาเกะจ้ะเอาล้างบรอกโคลีกันก่อนนะจ๊ะใส่เกลือลงไปในน้ำจ้ะแล้วก็จะคว่ำบรอกโคลีแบบนี้เอาไว้แต่ว่ามันลอยอ่ะเธอมันไม่ยอมคว่ำฉันก็เลยต้องเอามือหมุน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 แบบนี้นะจ๊ะสิ่งสกปรกมันก็จะลอยเทงเต้งออกมาเธอเอาจากนั้นนะจ๊ะก็ล้างอีกทีหนึ่งแล้วเราก็เอาไปหั่นก่อนนะแล้วเราก็เอามาล้างอีกรอบหนึ่งเธออนามัยเยี่ยมเอาต่อมา ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปนะจ๊ะฉันใช้เกลือชมพูนะก็จับเวลาไปสองนาทีจ้ะเอาน้ำเดือดแล้วครบเวลาปิดไฟจ้ะ สะเด็ดน้ำออกได้เลยนะจ๊ะเอาจากนั้นเราจะไปตั้งกระทะกันจ้ะใส่น้ำเปล่าลงไปจ้ะตามด้วยกระเทียมสับอย่าลืมตัดหัวตัดท้ายก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวทิ่มปากจ้ะจังหวะนี้นะจ๊ะฉันจะรอประมาณสามนาทีจ้ะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะจ๊ะกระเทียมกินดีนะเธอมีแมงกานีสวิตามิน บี หก วิตามินซีเซเลเนียมไฟเบอร์นะจ๊ะช่วยป้องกันหวัดด้วยนะจ๊ะและช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดช่วยลดคอเลสเตอรอลเธอมีสารต้านอนุมูลอิสระโอ๊ยพากไม่ทันเอาปรุงรสไปเลยนะจ๊ะจังหวะนี้จ้าฉันก็จะใส่น้ำมันหอยนะจ๊ะผงปรุงรสนะจ๊ะแล้วก็พริกไทยจ้าเอาจากนั้นนะจ๊ะก็จะตามด้วยบรอกโคลีจ้าเอาแล้วก็เห็ดหอมนะจ๊ะ โอ้ฉันลืมบอกไปฉันเอาเห็ดนะจ๊ะไปฉกน้ำแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเพราะว่าไฟที่บ้านฉันมันเบามากเลยเธอไม่ได้ร้อนแรงเหมือนไฟในซวงเธออ่ะทีนี้จากนี้นะจ๊ะเราก็จะผัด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 ไปไม่นานนะจ๊ะส่วนเห็ดชิตาเกะหรือเห็ดหอมเนี่ยนะจ๊ะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญเธอดีต่อหัวใจช่วยต้านมะเร็งมีคาร์โบไฮเดรตไฟเบอร์โปรตีนริโบฟลาวินไนอาซีนวิตามิน บี ห้า เซเลเนียมแมงกานีสซิงค์วิตามิน บี หก โฟเลตวิตามินดีโอ้โหเธอสรรพคุณของผัดผักจานนี้คือแบบจึงมาเอาฉันก็เติมพริกไทยลงไปอีกเธอเร่งเผาผลาญนี่เธอกินแบบนี้นะเธอโอ้ยมีผอมให้มารู้ไปแต่ว่าไม่ใช่ว่าทั้งวันเธอจะกินแต่ผัดผักนี้ไม่ได้ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่แปดอย่างนะจ๊ะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันดีวิตามินต่างๆแร่ธาตุต่างๆโปรไบโอติกพรีไบโอติกแล้วก็ไฟเบอร์เธอเธอจะลดน้ำหนักด้วย ไอ เอฟ อย่าอดอาหารนะจ๊ะต้องกินให้อิ่มนะเอาเนี่ยเสร็จแล้วเธอถ้าเธออยากผอมด้วย ไอ เอฟ นะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life g o l i n ไว้นะจ๊ะรับรองจะผอมแน่นอนนะจ๊ะมีทั้งเมนูอาหารแล้วก็ความรู้ต่างๆมากมายจ้าวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดหัวใจกดทุกอย่างที่มีนะจ๊ะที่รักอ๋อแล้วถ้าเกิดว่าใครทำแล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมมาส่งการบ้านด้วยเม้นบอกด้วยนะจ๊ะว่าทำแล้วเป็นยังไงอร่อยไหมนะไปละจุ๊บๆบ๊ายบาย